สวัสดีครับภาสันจากไร่เราครับ จุดเริ่มต้นของการนำน้ำตาลโตนดแท้สู่ครัวทั่วไทย ซึ่งปัจจุบันก็สู่ครัวต่างประเทศด้วยเนี่ยนะครับ เหตุมาจากพ่อคุณแม่มีมีอาชีพขึ้นตาล แล้วก็เคี่ยวน้ำตาล เราค้นพบว่าความต่างระหว่าง ราคาที่เกษตรกรเคี่ยวตาลได้เนี่ยกับราคาในตลาดเนี่ยต่างกันมากนะครับ จึงจึงได้เริ่มทำเรื่องนี้ แล้วก็มีข้อมูลของกระทรวงเกษตรแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ที่ต่างกันอยู่ครับ ก็คือว่าในในเพชรบุรีมีตาลประมาณ ห้าแสนต้นนะครับ มีคนขึ้นตาลประมาณ ห้าร้อยสามสิบเก้า คน เตาตาล สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เตา สามารถผลิตน้ำตาลโตนดแท้เนี่ยนะครับ ได้ประมาณปีละ หกร้อยเก้า ตัน แต่ว่ากระทรวงพาณิชย์บอกบอกตัวเลขยอดขายน้ำตาลในจังหวัดเพชรบุรีที่ประมาณ สองหมื่น ตัน ความเป็นมาตรงนี้ครับทำให้เป็นแรงจูงใจในการที่จะนำน้ำตาลโตนดแท้เนี่ยถึงครัวทั่วไทย เพื่อที่จะทำให้ท่านที่ต้องการน้ำตาลโตนดแท้นะครับ ได้ใช้น้ำตาลโตนดแท้จริงๆนะครับ อันนั้นเป็นความตั้งใจ ตรงนี้เราก็ได้ทำมาสิบกว่าปี แล้วก็ยืนยันใน ตราของไร่เรายืนยันในความเป็นน้ำตาลโตนดแท้ตลอดมาครับ เราได้ พอพอได้น้ำตาลมาแล้วเราทำเทก็คือเทเทลงอ๋ออ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือกล้อง กล้องกระทะนี้ชั่วโมงหรือกระทะนี้
ถ้าแรกๆอะมันจะชา
กระทะแรกๆจะช้าแต่ถ้าไม่ไม่ครอบกระทะอื่นนะ
ถ้าอื่น
<laughs> ใช่ใช่